ก็พากันตั้งใจเถอะ นานๆถึงจะได้ มาพบกันครั้งหนึ่ง ก็ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรสิยา บุคคลอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของตนได้ อัตตนาหิสุดันเตนะนาถังละพติดุลพัง ผู้ใดฝึกฝนอบรมตนให้ดีแล้ว ย่อมได้ที่พึ่งซึ่งหาได้ด้วยยากดังนี้ ก็พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสภาษิตนี้ไว้ ก็ควรพากันน้อมเข้าไปคิดไปพิจารณา ปฏิบัติตาม ในเวลาที่ ได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ ก็ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ ให้เต็มที่ ตั้งใจฟัง โอวาทอุบายธรรมะต่างๆจำไว้ให้ได้ เมื่อจำได้แล้วก็ลงมือปฏิบัติตามไป เมื่อธรรมะเกิดขึ้นในใจแล้ว กิเลสตัณหามันก็เบาบางไป ใจก็ไม่ดิ้นรนเดือดร้อน ไม่ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปภายนอก ใจก็อยู่ที่ใจ เพราะว่าใจนี่ถ้ามันความอยากมัน ไม่รบกวนแล้วมันก็สงบอยู่แหละ อันที่มันฟุ้งซ่านเลื่อนลอยก็เพราะมันอยาก อย่างใดอย่างหนึ่ง นั้นเรื่องมันนะ มันหวังว่าเมื่อได้สิ่งนั้นมาแล้วตนจะมีความสุข แสดงว่ามันคิดหวังพึ่งตั้งแต่วัตถุสิ่งอื่น นี่ถ้าพูดในทางธรรมปฏิบัติอันลึกซึ้งเข้าไป พระองค์พุทธองค์ทรงสอนให้พึ่งตนเองนี่มันก็มีหลายใน ในหนึ่ง บุคคลผู้ที่ อยู่ใน ฐานะที่จะต้อง ฝึกตนให้ดีในทางโลก ก็ตั้งใจฝึกตนให้ดี ไปตามระเบียบของ ชมรม ของสังคมนั้นๆให้มีวิชาความรู้ ใส่ตัวเอง ให้ได้ในเมื่อตนยังหนีจากโลกอันนี้ไม่ได้ ก็ต้องฝึกตนให้เป็นคนดีคนมีวิชาความรู้ความฉลาด ในหน้าที่การงานต่างๆ และลงมือฝึกหัดปฏิบัติตาม วิชาความรู้ที่เรียนมาให้ชำนิชำนาญอย่างนี้นะ เมื่อเป็นผู้มีความรู้ดี แล้วการลงมือปฏิบัติก็ดี ทำงานก็ได้ผล นับว่าเป็นที่พึ่งของตนเองได้ เช่นอย่างว่าคนมีความรู้ ปฏิบัติหน้าที่การงานให้ดีขึ้นมันก็ได้เงินเป็นรางวัลตอบแทนอย่างนี้นะ เมื่อบุคคลมีเงินมีทองเขาแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่น นั่นเรียกว่าพึ่งความสามารถของตัวเอง นี่เรียกว่าคุณธรรม ของผู้คล้องอยู่ในโลก มันก็จำเป็นต้องฝึกตน ถ้าคนเราเกิดมาแล้ว ไม่คิดฝึกตน อาศัยตั้งแต่พ่อแม่เป็นอยู่ อาศัยตั้งแต่พี่น้องเพื่อนฝูง เป็นอยู่ แล้วตนเองไม่ฝึกฝนหาวิชาความรู้ใส่ตัวเอง อย่างนี้ เวลาเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมา อันพ่อแม่พี่น้องจะให้เราพึ่งอยู่อย่างนั้นตลอดไปไม่มีทาง เพื่อนก็จะต้อง บังคับให้ไปหางานทำให้ เลี้ยงตัวเอง ให้ได้ เรียกว่าโลกนี้มันจึงได้มีการแต่งงานกันมีผัวมีเมียมีสร้างบ้านสร้างเรือนขึ้น เนี่ยจะไปอาศัยต่อพ่อแม่ตลอดจน อายุมากขึ้นไปอย่างนี้มันไม่ได้เขาไม่ทำกันในโลกอันนี้นะ ยิ่งฝรั่งบังคับแล้วเขายิ่งอายุ18 ปี เขาบังคับให้ไปหางานทำด้วยตนเอง หาเงินหาทองพึ่งตัวเอง อย่างนี้ แต่คนไทยเราเรียกว่าปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ทรงสอนให้ รู้จักผู้มีอุปการะแก่ตน แล้วก็คิดตอบบุญแทนคุณท่านผู้มีอุปการะแก่ตน นั้น บัดนี้พ่อแม่เมื่อได้รับ อุปการะจาก บุตรธิดาแล้ว ก็ไม่ทอดทิ้งบุตรธิดาของตน ได้อนุเคราะห์สงเคราะห์ ให้บุตรธิดาของตนได้เป็นฝั่งเป็นฝา มีเหย้ามีเรือน นี่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ นั่นนะชาวพุทธชาวไทยเรา จึงได้ปฏิบัติตามนี้ ถ้อยที่ถ้อย อาศัยซึ่งกันและกัน คือว่า บุตรธิดา เมื่อเวลายังเล็กยังน้อยอยู่ก็อาศัยมารดาบิดา เลี้ยงดูปูเสื่อมา มารดาบิดาส่งเสียให้ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้ ต่างๆเมื่อเจริญไปใหญ่โตมามีวิชาความรู้ มีความประพฤติดีแล้ว อย่างนี้ก็พ่อแม่เฒ่าแก่ชรามาแล้วผู้เป็นลูกก็ต้อง ทำหน้าที่การงานแทนพ่อแทนแม่ แต่ตอบบุญแทนคุณท่านค่าข้าวป้อนและน้ำนม ที่ท่านได้อุปการะเกื้อกูลมา นี่ในทาง พุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนี้ ทีแรกนี่พ่อแม่ก็ช่วยเหลือคนแหละ แต่บางคนน่ะ เห็นว่าพ่อแม่เอาใจใส่ช่วยเหลือดูแลแล้ว ลืมตัววะนี่ไม่เกียจคร้านทำการงานเกียจคร้านในการเรียน บางตระกูลบาง บ้านเนี่ย พ่อแม่มีเงินมีทอง เอาส่งเสียให้ลูกไปเรียน ลูกได้มีเงินใช้จ่าย การเรียนไม่เอาไหน ไปคบกับคนชั่วเป็นมิตรเข้าไป อย่างนี้ แล้วก็ เมื่อเวลาออกจากหยุดจากการเรียนมาก็ไม่มีความรู้อะไรติดตัว ความประพฤติก็ไม่ดี อย่างนี้พ่อแม่ เฒ่าแก่ชรามาแล้วก็ช่วยเหลือลูกไม่ได้ ลูกเช่นนั้นแหละ ก็พึ่งตัวเองไม่ได้เลยวันนี้นะ เพราะไม่มีวิชาความรู้อะไร แล้วก็ไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจให้ดี อย่างนี้ จิตใจก็เหลวไหล ใฝ่แต่ทางต่ำ คิดบำเพ็ญตนเป็นนักเลงเจ้าชู้ เป็นนักเลงเหล้าเป็นนักเลงเล่นการพนัน ไปคบคนชั่วเป็นมิตร อย่างนี้ ความประพฤติอย่างนี้ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นคน ใฝ่ไปในทางต่ำ ทางแห่งความเสื่อมของชีวิต เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกคนขอให้คิดพึ่งตนเอง เมื่อพ่อแม่เลี้ยงเจริญวัยใหญ่โตมาแล้ว ก็ตั้งใจศึกษาเราเรียนวิชาความรู้ ฝึกตนให้เป็นคนดีขยันชอบการชอบทำการทำงาน ไม่เกียจคร้านหนักเอาเบาสู้เข้าไป ให้นึกถึงอนาคตของตนเมื่อตน ใหญ่ก้าหน้าบานขึ้นมา แล้วตนก็จะได้พึ่งตัวเอง วันนี้เราก็จะให้คนอื่นได้พึ่งบ้าง พูดในทาง โลกอันที่กล่าวมาแล้วนั่นนะความเป็นอยู่ในโลก ก็ต้องอาศัยความหมั่นความขยันอาศัยวิชาความรู้ ทีนี้คนเราจะไป อาศัย แต่ ความเป็นอยู่ในโลกนี้ โดยส่วนเดียว ไม่คิดถึงอนาคตเบื้องหน้าก็ไม่ถูกต้อง เพราะว่าคนเราเกิดมาแล้วก็จะต้องมีความตายเป็นที่สุด ทีนี้การตายแล้ว หากว่าเมื่อกิเลสยังไม่หมด มันก็ไปทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้าง เอา ตายลงกรรมดีกรรมชั่วนั้นก็นำดวงจิตนี้ไปเกิด ในภพน้อยภพใหญ่ เสวยสุขบ้างเสวยทุกข์บ้าง หมุนเวียนไปอยู่อย่างนี้ ถ้าเมื่อผู้ใดยังไม่ได้พิจารณาเห็นโทษ ของกิเลสต่างๆหมดนี้แล้วก็ ไม่ภาคเพียรพยายามละมันอย่างนี้ มันก็จะก่อทุกข์ ให้ไปในสงสาร เสวยสุขบ้างเสวยทุกข์บ้างไปอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ในทางพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งว่าการกระทำของคนเรานี่นะ มันเป็นผลตอบสนองแก่ผู้กระทำ ไม่ใช่ว่าทำอะไรลงไปแล้วนั้นมันจะไม่มีผล ตอบสนองเลยอย่างนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดทำดีย่อมได้รับผลดี ผู้ใดทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว อย่างนี้เนี่ยมัน หลักนี้แหละหลักสำคัญนะ เพราะว่า ลัทธิอื่นศาสนาอื่นเขามันไม่เห็นไปอีกอย่างหนึ่ง บางพวกก็เห็นว่าการทำดีหรือทำชั่วไม่มีผลตอบสนอง อย่างนี้นะมีอยู่ในลัทธิในโลกอันนี้นะ ทำไปแล้วก็สักว่าแต่ทำแหละไม่มีผลตอบสนอง ให้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ไปในสงสารนี่ ไอ้ความเห็นอย่างนี้ก็ถือว่าตายแล้วศูนย์นั่นแหละปะ เป็นอย่างนั้น ทีนี้ บางพวกก็เห็นลงไปว่า โลกนี้เที่ยง เคยเกิดเป็นอย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละไปเรื่อยๆบุคคลจะทำดีหรือทำชั่วยังไงก็ไม่มีผลตอบสนอง พวกนี้กับพวกหนึ่งอีกแต่ว่า ถือไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย เกิดขึ้นมาลอยๆเช่นผู้ใดเคยเกิดเป็นผู้หญิง มีรูปร่างสันฐานอย่างไรอย่างไร เกิดไปชาติหน้าก็เป็นอย่างเดิม ผู้ใดเคยเกิดเป็นผู้ชาย มีรูปร่างอย่างไรก็เกิดไปชาติหน้าก็เป็นผู้ชายอยู่เหมือนเดิม อย่างนี้นะ ความเห็นของคนบางพวกนะ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ ความเห็น ของพระพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้ ซึ่งตรงกันข้ามกับความเห็นของพวกเหล่านั้นเลย พระองค์ทรงตรัสว่า บุญมีจริงบาปมีจริงอย่างนี้นะ นรกมีจริงสวรรค์มีจริงพระนิพพานมีจริง ข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งสวรรค์ก็มี ให้ถึงซึ่งพระนิพพานก็มี กรรมชั่วที่บุคคลทำ มันย่อมนำไปสู่อบายภูมิทั้งสี่ ตามกำลังของ บาปกรรมที่ทำนั้น ถ้าทำกรรมหนักขึ้นไปพอสมควร มันก็กรรมนั้นก็นำไปเกิดเป็นสัตว์นรก ไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรก ถ้าหากว่ากรรมนั้นไม่หนักถึงปานนั้น เช่นอย่างว่า ผู้ที่ ทำ ผิดศีลก็ไม่มากอย่างนี้นะ แต่ว่า เป็นคนตะนีไม่ได้ให้ทาน อะไรอย่างนี้ แล้วเป็นคนชอบอิจฉาริษยาผู้อื่นบ้าง ไม่ได้ทำบุญกุศลอะไรมากมาย ไม่ได้ฝึกฝนอารมณ์จิตของตน ให้ดี พอตายลงไปแล้วบาปกรรมมันไม่มากมันไม่ถึงก็จะนำไปสู่นรก ได้มันก็นำไปให้เกิดเป็นเปรตแบบนี้นะ อันลักษณะของเปรตนี่ท่านกล่าวไว้ในตำรานั่นว่า เป็นเปรตนี่ไม่ได้กินอาหารอิ่มหนำสำราญ อดโซ เป็นคนเป็น สัตว์ที่หิวโหย อยู่อย่างนั้น ความเป็นอยู่ก็ไม่เรียกว่า ไม่เป็นไปเพื่อความสุขความสบาย เป็นอยู่แสนยากแสนลำบาก อันเปรตนี่ท่านกล่าวไว้ในตำรามีถึง32จำพวกนู่น บางพวก กิน อุจจาระปัสสาวะของตัวเองกินน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำเน่าน้ำเหม็นของตัวเอง อย่างนี้ก็มี บางเจ้าพวกก็กินลูกของตัวเอง มันสารพัดในตำราท่านกล่าวไว้นะ นี่แหละ ยังว่าเรื่องบาปเรื่องกรรมเรื่องที่ตกแต่งให้คนเป็นเปรตนี่นะ บางพวกก็ไปเกิดเป็นอสุรกายต่ำกว่าเปรตลงไป ไม่ได้เสวยทุกข์ทนทรมานเสมอกับเปรต แต่ในเรื่องอสุรกายนี่ไม่ชัดอันนี้นะ บางจำพวกที่บาปกรรมไม่มาก ก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ เรียกว่าการทำความชั่วของคนเรานะยิ่งกว่ากันหย่อนกว่ากัน ไม่เท่ากัน เหตุฉะนั้นภูมิอันเป็นที่ไปเกิด ของบุคคลผู้ทำกรรมชั่วมันจึงว่ายิ่งกว่ากันหย่อนกว่ากัน พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ในมีเหตุผลนะ ทำไมเราถึงจะไม่เชื่อกันนะ เราดูกันก็ได้ปัจจุบันนี้นะบางคนก็ใจดำอำมหิตมาก ชอบเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นมากอย่างนี้นะ ชอบทรมานผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ข่มเหงคนอื่นตัวมีอำนาจเหนือเขาข่มได้ข่มเอา นี่ แล้วอย่างนี้ จะไม่ให้มันกรรมชั่วนี่มันตามสนองเป็นทุกข์ เดือดร้อนไปในโลกสงสารยังไงเล่านั่นแหละ บางคนก็ เบียดเบียนอยู่เราเบียดเบียนคนอื่นและสัตว์อื่นไม่รุนแรงเท่าไหร่อย่างนี้ก็มีอย่างนี้นะ มันแล้วตั้งแต่จริตนิสัยของบุคคล มันเป็นอย่างนั้นคนเราไม่เหมือนกัน แม้การทำบุญกุศลความดีก็เหมือนกันนะ บางคนก็ทำได้แต่น้อยบางคนก็ทำได้พอปานกลาง บางคนก็ทำได้มาก ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ ศรัทธาความเชื่อของบุคคล ขึ้นอยู่กับปัญญาความรู้ความฉลาด ยิ่งกว่ากันหย่อนกว่ากันไม่เท่ากันนี่ เช่นนั้น ผู้ใดมีปัญญามากก็ทำกุศลคุณงามความดีได้มาก ผู้ใดมีปัญญาน้อย ก็ทำความดีได้น้อย ศรัทธาในพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้า สอนให้ต้องมีปัญญาประกอบด้วย อย่าไปเชื่อไปโดยไม่มีเหตุผล เราได้ยินได้ฟังเรื่องราวอะไรมา จะเป็นเรื่องนินทาเรื่องสรรเสริญ เรื่อง เห็นผิดเป็นชอบต่างๆอะไรมาหมู่นี้นะมาถึงเข้า ท่านกล่าวไว้ว่าอย่าทำตัวเป็นคนหูเบาใจเบาเชื่อง่าย ได้ยินคำสรรเสริญและนินทามา บางคนนะหูเบาใจเบา พอมีคนมาพูดสอให้ฟังว่า คนนั้นนะนินทาท่าน คนนี้ยกโทษท่านอย่างนี้ ไม่ทันได้สืบสวน ไม่ทันได้สืบสาวราวเรื่อง ต่างๆเหล่านั้นน่ะโกรธแล้วไม่ทันไร อย่างนี้แหละ โกรธแล้วหาทางแก้แค้นแล้วไม่ทราบว่าเรื่องนั้นเป็นจริงแค่ไหน ก็ไม่รู้ ถ้าอยู่ใกล้กันก็กระทบกระทั่งกันแล้ว อันนี้นะท่านโบราณท่านว่าคนหูเบาใจเบา ผู้ที่เป็นชาวพุทธจริงๆต้องใจคอหนักแน่น เมื่อได้มีเสียงสรรเสริญและนินทามา เราต้องอดทนซะก่อน เรื่องนี้เป็นยังไงหนอเนี่ยฟังไปสืบสวนไป ค้นหามูลเหตุมันไป มันเป็นจริงหรือไม่หนออย่างนี้นะ แต่บางอย่างก็ อาจจะมีคนกลางนะไปส่อเสียดให้ก็ได้ ปั้นเรื่องไปส่อเสียดให้คนทะเลาะกันก็ได้อย่างนี้นะ นั่นแหละ ถ้าเมื่อเรารู้ว่า มันเป็นเรื่องยุให้ทะเลาะกันเปล่าๆอย่างนี้ มันก็หายโกรธ มันก็ไม่มีเรื่องอะไรกัน ก็เป็นเรื่องยุแย่กันต่างหาก อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้อง นักปฏิบัติธรรมเนี่ย ต้องมีใจคอหนักแน่น ท่านจึงว่าการ ทำสมาธิภาวนานี่นะ ก็เพื่อที่จะฝึกใจนี่ให้หนักแน่นนั่นเองนะ นั่นเนี่ย คำว่าสมาธิแปลว่าใจตั้งมั่นเนี่ย ก็ฟังเอาเป็นไงอ่ะ บัดนี้ใจเราตั้งมั่นหรือยังอ่ะ ทุกคนก็ต้องสังเกตตัวเองเนี่ย ว่าเมื่อเวลามีเรื่องไม่ดีอะไรกระทบกระทั่งมามันหวั่นไหวไหม มันคิดได้รู้ทันไหมหรือว่า มันวู่วามไปเลย พอได้ยินเรื่องไม่พออกพอใจอะไรมามันฟุ้งไปเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย ทุกคนนะต้องรู้ตัวเองนะคนอื่นรู้ให้ไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะ เมื่อรู้ว่า จิตใจตอนนี้เมื่อเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆกระทบกระทั่งมามันยัง ดิ้นรนฟุ้งซ่านไปอย่างนี้ แสดงว่าใจยังไม่ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมพอ อย่างนั้น ก็ต้องรู้ตัว พอรู้ตัวอย่างนั้นแล้วก็พยายามทำสมาธิ ให้มันเข้มงวดเข้าไปกว่านั้น บำเพ็ญตปะธรรมให้มันแก่กล้าขึ้นไป โดยตั้งความอดทนไว้ในใจให้มาก อดกลั้นทนทานต่อ ความคิดความนึกที่มัน เป็นไปในทางที่ไม่มีประโยชน์อะไรนั่นน่ะ มันจะ เบนไปในทางที่เป็นทุกข์เป็นโทษนั่นอย่างนี้ เราอดทนอดกลั้น ไม่หวั่นไหวไปตามไม่คิดไม่ปรุงไป ตามอารมณ์ที่เป็นโทษนั้น <coughs> อันผู้ฝึกตนเบื้องต้นนี่ต้องใช้ความอดทนเป็นพื้นซะก่อน ในเมื่อตนยังไม่สามารถที่จะทำจิตให้สงบแน่วแน่ลงไปได้ อย่างนี้นะให้พากันเข้าใจความอดทนนี่นะชื่อว่าเป็นตปะธรรม แม้ว่าจิตเราไม่เป็นสมาธิแต่ เรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาเราอดเอาทนเอาเราไม่แสดงออกทางกายทางวาจา ให้เป็นไปทางเสียเสียหายหายอย่างนี้นะ ในที่สุดมันก็เอาชนะความชั่วเหล่านั้นได้ เราอดกั้นทนทานไปความชั่วเหล่านั้น มัน <coughs> ความชั่วเหล่านั้นมันก็ระงับไปเองมัน เป็นอย่างนี้เรื่องมันนะ ให้พากันเข้าใจ อันนี้เรียกว่าเราละกิเลสด้วยอำนาจแห่งขันติธรรม อดทน ทีนี้เมื่อเราอดทนไป นานเข้าจิตใจมันก็หนักแน่นเข้าไป ไอ้กิเลสหยาบๆมันก็รบกวนจิตใจให้ฟุ้งซ่านไม่ได้ เราเจริญสมาธิภาวนาเข้าไป มันก็สงบลงได้ง่ายแบบนี้นะ เพราะว่ากิเลสท่านหยาบๆอันมัน ให้จิตคิดไปทางอกุศลต่างๆมันระงับไปแล้วด้วยอำนาจแห่งขันติ ความอดทน การทำสมาธิมันจึงเป็นไปได้สะดวกแบบนี้นะ เพราะมันยังเหลือแต่กิเลสอันอย่างกลางอย่างอ่อนๆเมื่อเราเพ่งเข้าไปแล้วมันก็ สงบลงไปเองมัน มันเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจ ไอ้อุบายวิธีฝึกจิตนี่นะ บางคน เมื่อทำจิต ลงไปแล้วมันไม่สงบแล้วก็ท้อใจ เอ๊ะเรานี่ทำไมมันยังจิตไม่สงบสักที ไอ้อย่างนี้ แล้วก็ไม่อดไม่ทนแล้ววันนี้ปล่อยให้จิตเลื่อนลอยไป อย่างนั้นแหละนั้นไม่ถูก